ป่าคนนี้ถึงจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและหูสึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปคือคนนี้จะหยุดหักเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีหักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลืม วิธีลืม
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ เมย์นะคะได้รู้มาก่อนแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะปล่อยมาประมาณกลางเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะพี่มิกกี้นะคะก็ได้ remind เมย์ค่ะ ก็คือเตือนความจำเมย์นะคะว่า today แล้วนะคะเขาจะปล่อยมานะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะของเมย์ยังเป็นวันที่ เก้า อยู่นะคะ แต่ว่าทางโซนเอเชียก็เป็นวันที่ สิบ แล้วเนาะเมย์ก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เมย์ปล่อยเพลงยาวไปนะคะ เมย์ก็เลยหมกมุ่นอยู่กับการทำคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูนะคะ เมย์ก็เลยเข้าไปดูนะคะ ช่องของเขานะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็เขาก็โพสต์ไว้นะคะว่าเขาจะปล่อยมาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ของวันที่ สิบ นะคะ ซึ่งบ้านเมย์นะคะ ก็ประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ ก็เป็นเวลาที่เมย์ตื่นมาทำกับข้าวให้สามีพอดีเลยค่ะ วันนี้ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่เมย์อัดคลิปนะคะ ก็ประมาณหกโมงกว่าค่ะแล้วก็ข้างนอกเนี่ยนะคะยังมืดอยู่เลยค่ะ เมย์เดี๋ยวเมย์เอาให้ดูนะคะ ก็จะมีหิมะด้วยเนาะหิมะตกนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะเมย์ก็ให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนี่เป็นยังไงคะหมุนๆเลยน่ารักใช่ไหมคะ นั่นก็คือเพลงชายป่าค่ะ ก็ร้องโดยน้องแบกือ Bigyai ของเราค่ะ แล้วก็ featuring กับน้อง Heo vvk ผู้บ่าวเจ็ดสีค่ะ เพลงนี้นะคะเพิ่งปล่อยมาฮอตๆร้อนๆร้อนๆเลยค่ะ นี่นะคะเพิ่งปล่อยมาได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอแคปหน้าจอก่อนนะคะ ตอนที่เมย์ดูนะคะ ตอนนั้นเขาปล่อยมาประมาณอ่ายี่สิบกว่านาทีนะคะ ก็มีประมาณ หกพันแปดร้อย เนาะตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ สามหมื่น แล้วนะคะ นี่นะคะ สามหมื่น แล้วนะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เลยเนาะเพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุสองร้อยล้านวิวเลยค่ะ จะบอกว่าร้อยล้านวิวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพลงของ Bigyai เนี่ยก็เคยทะลุร้อยล้านวิวมาแล้วค่ะนี่นะคะเมย์ก็ขอให้ เพื่อนๆนะคะ สนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์นะคะนี่นะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่เขาปล่อยนะคะ ก็จะเป็นช่องของ Bigyai แบกเองเลยค่ะ จะเป็น Bigyai ศรีหราชนะคะ นี่นะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะที่ช่วยเตือนความจำเมย์เข้ามาค่ะแล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะเมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะเพลิดเพลินไปกับเพลงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะอุ้ยนางเอก เอ็ม วี น่ารักมากค่ะชายป่า
เอาผมแบกคืนนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ผมแบกคืนนะจ๊ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
เป็นเพียงคนป่าที่อยู่ในป่าใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ได้มาดนตั้งดน
แบกกือค่ะเสียงแบกกือ มากเลยค่ะ โอ้มาเป็นแบบชายป่าเลยเนาะมีหอกด้วยนะคะ
บ่เคยสนว่าความฮักมันแม่นยังและบ่เคยคิดและบ่เคยจะว่าใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบธรรมดาทุกมือทุกวันในแต่ละสัตว์หาป่า
โอ้อยู่ในป่าจริงๆเลยเนาะชุดก็เป็นชุดแบบชายป่าเลยค่ะ
แล้วมีวันหนึ่งเจ้าก็ลงเข้ามาเหตุในหัวใจดวงนี้หวั่นไหวเหตุในคอยหูว่าฮักเป็นแบบใดหูจักทุกสิ่งและหูจักความห่วงใยและความรู้สึกนั้นมันก็อยู่ได้บ่ดนและทิมคอยไว้และเจ้าไปกับคนที่เจ้าฮักที่เจ้าแพงที่ผ่านมาคอยคิดไปเองทุกอย่าง
เข้ามาเนาะ จับมือด้วยกลัวๆเนาะ งงเลย นี่มีการจุดไฟด้วยนะคะ
สุดท้ายเจ้าเพียงแค่หลงทางเจ้าบ่ได้มาหากันเจ้าเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจคอยนี้ไว้วัน
จุดไฟแบบคนโบราณเลยเนาะ
หรือคอยคิดไปเองก็บ่เข้าใจเหมือนกันช่วงเวลาดีๆเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นฝั
นี่เอาไฟแช็กให้ค่ะ ใช้เป็นไหมเนี่ย
น
นั่นยังไงว่าแล้ว
เป็นฝั
ทำแบบเดิมเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นใช่แบบนี้
น อยากจะพบเจ้าอีกครั้งคอยก็คงบ่มีหวั
ไม่ใช่ค่ะ ใช้ไม่ใช่ใช้แบบนั้นนะ
ง สายป่าคนนี้ทั้งจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจ
นี่นายก็บอก ชิ ชิชิอุ้ย กลัวกันเลยค่ะ
ก็ฮักและหูสึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปค่อยคนนี้จะหยุดหักเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีหักแต่เจ้าบอกบอกวิธีลื
เสียงดีมากๆเลยค่ะแบกือของเราเนาะ แอบมองเขาด้วย
ม วิธีลื
บอกแต่วิธีรักไม่บอกวิธีลืมเนาะ
มโอ้ ต่อจากนี้ค่อยคงหักเจ้าตลอดไป
เอาเอาตีนให้น้อง Heo กินนะคะ
จะบอกแต่วิธีฮักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลืมคำมืดดึกดื่นตื่นมาเวลาใดๆก็คิดนอนวันที่รู้สึกได้กอดมันยังติดในหัวและอยู่ในนี้มาตลอดคอยปลอบใจตัวเองทุกวันคอยปลอบใจตัวเองทุกคืน
โอ้ยให้ยกไก่ให้เลย ป้อนกันด้วยอ่ะ น้อง Heo ก็สุดยอดมากๆเลยค่ะเสียงดีเนาะ จับมือกันด้วย
หวังว่าจะลืมมันได้บ่ต้องจดจำมันอีกต่อไปและคอยคนนี้จะคอยลืมมันไป
แล้วมีวันหนึ่งเจ้าก็ลงเข้ามาเหตุในหัวใจดวงนี้หวั่นไหว
อุ้ย เล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักมากค่ะ
เหตุในคอยหูว่าฮักเป็นแบบใดหูจักทุกสิ่งและหูจักความห่วงใย
อุ้ย มีคนมาตามอ่ะ
และความรู้สึกนั้นมันก็อยู่ได้บ่ดนและทิมคอยไว้และเจ้าไปกับคนที่เจ้าฮักที่เจ้าแพงที่ผ่านมาคอยคิดไปเองทุกอย่างท้ายเจ้าเพียงแค่หลงทางเจ้าบ่ได้มาหากั
คิดไปเองเนาะ
เจ้าเข้ามาเฮ็ดให้หัวใจข่อยนี้ไว้วัน
โอ้ยหลงทางเข้ามาคนเขามาตามแล้วว่า
หรือข่อยคิดไปเองก็บ่เข้าใจเหมือนกันช่วงเวลาดีๆเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นฝัน เป็นฝัน อยากจะพบเจ้าอีกครั้งคอยก็คงบ่มีหวั
น่ารักมากเลยจัดฟันด้วยค่ะ
ง ชายป่าคนนี้ถึงจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและหูสึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปค่อยคนนี้จะหยุดหากเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีฮักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลื
โอ้ยเขากอดกันแล้วอ่ะ จับแก้มด้วยอ่ะ
ม
มาบอกวิธีรักแต่ไม่บอกวิธีลืมเนาะ
วิธีลื มโอ้
เอาไฟแช็กทิ้งให้ไว้ให้ด้วยเนาะ
โอ้
บ๊ายบาย
ชายป่าคนนี้ถึงจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและหูสึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปค่อยคนนี้จะหยุดหากเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีฮักแต่เจ้าก็บอกวิธีลื
โอ้ยแซดเลยค่ะเสียใจเลยเนาะ น้องแห้วก็สนุกกับไฟแช็กนะคะ
ม วิธีลืมโอ้ ต่อจากนี้ค่อยคงฮักเจ้าตลอดไป
คนกำลังเศร้าเลย แซดเลย นี่เศร้าเลยน่าสงสารมากๆเลยค่ะนี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเพลงชายป่าเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะเพลงนี้บอกเลยนะคะว่าฮอตมากๆเลยค่ะเพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ สมกับการตั้งตารอเลยค่ะไม่ทำให้ เอฟ ซี ของแบกือแล้วก็น้อง Heo vvk เนี่ยผิดหวังเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะทั้ง Bigyai แบกือแล้วก็น้อง Heo vvk ผู้บ่าวเจ็ดสีของเราเนี่ยนะคะเขาเสียงดีมีคุณภาพมากๆเลยค่ะทั้งร้องทั้งแรปนะคะผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะแล้วถ้าจะพูดถึงเนี่ยนะคะนางเอก เอ็ม วี นะคะต้องยกนิ้วให้เลยค่ะนางเอก เอ็ม วี นะคะทั้งสวยทั้งน่ารักค่ะสาวลาวเขานะคะทั้งสวยทั้งน่ารักจริงๆค่ะมีจัดฟันด้วยนะคะเพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงที่แบบหลงรักนะคะไม่รู้ว่าอ่า Bigyai แบกือเนี่ยเขาจะหลงรักข้างเดียวหรือเปล่านะคะเพลงนี้เขาก็จะเป็นเพลงชายป่าเนาะการแต่งตัวอะไรก็เป็นแบบแนวชายป่าเลยค่ะมีใบไม้เนาะมีหอกไว้หาของกินด้วยค่ะแล้วก็มีวันหนึ่งก็มีหญิงสาวสวยหลงทางเข้ามาเนาะก็โอ้ยมาทำให้รักนะคะมาบอกวิธีรักแต่ว่าไม่บอกวิธีลืมเนาะเขาก็ มา ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขค่ะนะคะแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะเขาก็จะมีการจุดไฟด้วยนะคะเป็นจุดแบบโบราณเลยเนาะเมย์เห็นแบกือ Bigyai นะคะแล้วก็น้องแห้วนะคะจุดนะคะแบบจุดแบบโบราณมากๆเลยแล้วใช้หินติ๊กติ๊กติ๊กอะไรประมาณนี้นะคะพอนางเอกเห็นนะคะนางเอกก็ยื่นไฟแช็กให้นะคะพอเห็นไฟแช็กแค่นั้นนะคะตกใจกันเลยนะคะไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่าก็เอามาใช้นะคะก็ยังใช้เหมือนเดิมเลยค่ะก็จุดแบบนี้จุดแบบนี้อยู่นะคะเมย์ก็ขำมากๆเลยค่ะตอนดูนะคะเขาไม่ดูวิธีการใช้เนาะ นี่นะคะ การถ่ายทำนะคะเขาก็ถ่ายทำกันในป่าเลยนะคะ ก็มีอารมณ์แบบมุ้งมิงมุ้งมิงกันเนาะน่ารักมากๆเลยค่ะ มีการป้อนไก่กันด้วยอ่ะแบบจับมือกันอะไรประมาณนี้นะคะ คือมาทำให้รู้จักรักอะเนาะแหละแต่ว่าไม่ไม่ทำไม่บอกวิธีลืมอ่ะก็น่าสงสารจริง ๆเลยนะคะ คือเข้ามาทำให้รู้จักรัก มาทำให้รู้จักห่วงใยเนาะแต่ว่าทำยังไงได้อะคะวันหนึ่งอะเขาก็ต้องมีคน มีหนุ่มมีแฟนของเขาอะเนาะเขาก็เข้ามาตามอะเมย์ก็สงสารมากๆเลยค่ะ ดู Bigyai เนี่ยนะคะ เศร้ามากๆเลยค่ะ ทุรนทุรายเลยเนาะไปนอนกับพื้นเลยแบบโอ้ยเศร้าเลยอะแบบคิดถึงเฝ้าแต่คิดถึงเฝ้าแต่แบบห่วงหาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนน้องแห้วนะคะ ก็สนุกกับไฟแช็กเลยค่ะ ความรักนะคะมักจะเป็นแบบนี้เสมอค่ะ ไม่หลงรักกันก็แอบชอบกันนะคะ แล้วก็บางคนก็สมหวังบางคนก็ไม่สมหวังนะคะ บางทีนะคะ เราอาจจะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ค่ะ แต่เมย์ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความรักที่สมหวังแล้วก็มีความรักที่ดีๆค่ะ นี่นะคะก็เป็นเพลงใหม่ฮอตฮอตเลยค่ะเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุสองร้อยล้านวิวเลยค่ะ จะพูดว่าร้อยล้านวิวก็ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็เคยทำร้อยล้านวิวมาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะผลิตผลงานใหม่ๆออกมาค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของเมย์นะคะ ช่องที่เขาปล่อยคลิปนะคะ ก็จะเป็นช่อง Bigyai สีหราชค่ะ เป็นช่องของ Bigyai เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเตือนความจำเมย์เข้ามาค่ะ แล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอ่ะ ถ้าเกิดเมย์นะคะก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ ก่อนไปนะคะเมย์ก็จะมีอ่าอ่า คลิปวิดีโอสั้นๆนะคะของอ่าคริสต์มาสต้นคริสต์มาสบ้านเมย์มาฝากค่ะ นี่นะคะ มันหมุนได้ด้วยนะคะ เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เมย์ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีวันดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายโชคด
ชายีป่าคนนี้ถึงจะอยู่ในป่าแต่ว่าก็มีหัวใจก็ฮักและหูสึกทุกสิ่งทุกอย่างคือไผไผต่อไปค่อยคนนี้จะหยุดหักเจ้าได้จังใดจะบอกแต่วิธีหักแต่เจ้าบ่บอกวิธีลืม